โอ้ย มืดแล้วอ่ะไม่กลับบ้านกลับช่อง
อะไร
มืดแล้วเนี่ย เอา อันนั้นเหรอ ฮะ อันนั้นเหรอ
อะไรนี้
นี่อันนี้เหรออันนี้เหรอสีนี้เหรอ เออสวยดีอ่ะ
โบ
อ้าวอันไหนอ่ะ
นี่ของเขาตัวนี้
อ้าว
ของเขา
อ้าว แล้วของเราอ่ะ
นี่ไง คือว่าอ่าน
เอ้า
นี่ไง
ทำไมเป็นสองสีอย่างเงี้ย
สวยไง
ฮะ
สวย
จึงสั่งอะไรอย่างงี้
อ๋อ สั่งนี้ไงชอบแบบนี้ไง
ฮะ โอ้
สวยมันสวยกลางคืนยิ่งสวยเลย
ใช่เหรอ
เออมันจะมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะนั่นน่ะ
เหรอ
จริง เนี่ยช่างอำนาจจัดให้เลย
มันสวย
อืม ราคาเบาๆเองนี่เบาๆเองเนี่ยเห็นไหม ยกได้เลยเนี่ยเบาๆเอง
เหรออ๋อ
เห็นไหมนี่ตัวลูกนี่ก็เบาๆเหมือนกันตัวลูกมันจะหนักกว่าว่ะ
<laughs>
เอ้ยตีไปประมาณ สองอันนี้ก็ได้จะประมาณ ร้อยไป
ร้อยโลบ่
ร้อยโล แม่ยี่สิบกว่า ได้ช่างดูไหมช่าง ได้ช่างไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เจ๊
ครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับร้านอำนาจผ้าใบนะครับ
เจ๊ <laughs>
ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวมาบอกเลยนี่เจ๊บอกว่าจะมีราคาพิเศษ เนี่ยจะลดพิเศษเลยบอกว่ามาจากช่องทาง เพจช่างเอี๋ยวหรือว่า YouTube ช่างเอี๋ยวเนี่ย จะมีราคาพิเศษ พิเศษมันจะแพงกว่านะ
ช่างเอี๋ยว ช่างเอี๋ยวก็ตัดที่นี่แหละตัดที่อ่า อ่า
อันนี้ก็สองผืนก็ ไม่ถึงสองหมื่นนะครับไม่ถึงไม่ถึง
สองหมื่นมีทอน
สองหมื่นมีพอนะครับตัวนี้
อืม
เป็น ตรงกลางเป็นแบบไหนยังไม่รู้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวรอชมรอรถมาดีกว่า
รอรถมาเดี๋ยวพอดีเราเรา
รอรถมา เราจะได้เห็นพร้อมกันเพราะว่าอันผ้าใบขาวก็ผมก็ตัดอยู่นี่แล้วก็สติกเกอร์ข้างเห็นไหมถ้า เอฟ ซี เคยเห็นสติกเกอร์ที่มันจะมีข้างๆช่างอำนาจก็จะเป็นคนออกแบบให้สกรีนให้นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าสวยอ่ะแต่เล็กไปหน่อยถ้าได้ใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะ
<laughs> อ่า แต่เล็กไปหน่อยเขาบอก
เนี่ยดูลูกน้องครับ
อืม
ดูลูกน้องช่างเนี่ย
<laughs>
ไม่กลับบ้านเลยเนี่ยเห็นไหม วัยรุ่นพลังใบ
รอคุมผ้าให้ช่างเอี๋ยวนี่แหละลูกน้องเขาเลยไม่ได้กลับบ้านเลย
มีอุปกรณ์
วันหลังเอาสติ๊กเกอร์มาให้หน่อยเด้อวันหลัง
มี
อยู่ในรถไปเอาอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอา ต้องคลุมผ้าใบเสร็จก่อนไม่งั้นไม่ให้ดิ <laughs> มีข้อแลกเปลี่ยนด้วย ก็ช่วงนี้ก็จะขยันหน่อยนะ พลังใบเริ่มมาแล้ว
<laughs> หัวเราะ หัวเราะ
ก็สั่งได้ทุกขนาด ทุกแบบที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งอีก ไว้
อันเก่าก็ซ่อมได้
อันเก่าก็ซ่อมได้เย็บปากซ่อมได้
เออแผ่นอันเก่าก็เอามาซ่อมได้รับซ่อมด้วยรับตัดใหม่ด้วย
แบบบางสุดมีไหม
เอาไปบางสุด ตัวนี้เลยครับเบอร์สาม
เบอร์นี้เลยใช่ไหม
อ๋อนี่บางสุดแล้ว
ไม่ผมจะไว้ ไอ ทำเต็นท์ในนั้นนะที่มัน
อ๋อ
เป็นผ้านั่นแล้วมันมันผูกไง นี่เอา
อ๋อ มอนมาแล้วรถคันนี้ออกไปพอดีเลยอ่ะ <laughs> รถเทรลเลอร์คันนี้ไปพอดีเลยคันนี้มา อ๋อ มาแล้ว นี่เราก็ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผ้าใบตัวบางนะคะตัวบางนี่ก็สั่งจากร้านนี่แหละค่ะจากพี่อำนาจนี่แหละค่ะ
เห็นไหมสติกเกอร์เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าพี่อำนาจเป็นคนออกแบบให้นะคะออกแบบให้ว่าใส่แบบนี้เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เสียดายเล็กนิดเดียวเล็ก
<laughs> ถ้าถ้าถ้าเป็นปกติทั่วไปคือพี่อำนาจเขาก็จะใส่ของร้านนะคะว่าอำนาจผ้าใบแต่อันเนี้ยของเราเหมือนใช้เอ่อเป็นชื่อของตัวเองนะคะใช้เอี๋ยวลั่นทุ่ง เดี๋ยวเราจะมาขึ้นผ้าใบกันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมารอดูเขาขึ้นผ้าใบกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบบางนะคะแบบบางเราเราจะมาขึ้นตัวหนากัน นะคะ
ไอ เอาเชือกร้อยดีกว่าไหมเชือกร้อยเอา ก็
อืม
ดูอยู่ ร้อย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  แค่ตรงนี้ เออ แค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เชือก ได้
อันนี้ก็ ไปเดี๋ยวเขาจะ คุมผ้าใบกันนะคะเดี๋ยวเราจะเขาจะขึ้นคุมผ้าใบกัน จะได้ดูว่าเอ่อมันต้องตกตาไก่เพิ่มไหมตรงไหนยังไงนะคะก็รอดู
ถอยถอย
กว่าจะคุมได้นี่ก็ไม่ง่ายนะนี่หนักนั่นน่ะ
ไม่กลาง ตัดขึ้นมาละ และพับใส่นี่เลย นี่แหละ แล้วก็
นี่ก็มี ตัวช่วยนะคะ ทุ่นแรงนี่เอาขึ้น อืม ดู
ไปเลย ไว้ตรงกลางเลยแล้วไปเดินข้ามไป ครับ พอพอเดินหน้ามานิดนึง เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า พอพอ พอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไว้เดินข้ามพอพอ ไว้เดินข้ามไปข้างหลัง ปกติผมกระโดดเลยไง เป็นไงครับ
อันนี้ เอา
สวยงามสวยงามเหมือนคนกลางไหมเนี่ย
เอาอันนี้เป็นผ้าอย่างหนานะคะ ตรงกลางจะเป็นหนาแบบกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ตรงข้างเราจะเอาแบบใช้สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินมาตัด นี่ นี่ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ เอฟ ซี ไปเล่นอะไรน่ะน่ะ โอ้ เอาลงไม่ได้ แบบนี้
อันนี้คือแตรเวลาเสร็จ อันนี้คืออะไร มันสั้นหน่อยไหมนี่ช่าง หรือว่าพอดี
จะเป็น อีกด้านหนึ่งนะคะ เรามาด้านนี้ให้ดู นี่ก็อ่าเดี๋ยวจะร้อยเชือกนะคะ เรียบร้อย สวยงาม ตัวแม่เก็บไปแล้ว
วิ่งไปแบบนี้แหละ
<laughs> ฝนตก
เดี๋ยวมันจะได้อดไงกระพือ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 
ฝนตกเราก็เลยหลบฝนก่อน โอเคค่ะ ไปเก็บผ้าใบกัน รอฝนหยุดก่อน ออกไปแล้ว
เอาทำไมสีไม่เหมือนกัน
อ้าว
ยัง
เอา